สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด
เมื่อกี้มา
รอสบายดีทุกท่าน FC นะ
ในป่าแห้งนะครับ
อันนี้เปิดสาขาใหม่ วันนี้มาชมร้านข้างทาง FC นะโอ้ ปาโต ทุยบาทไหมครับนี่
9 บาทค่ะ9 บาท
เส้นได้ปะ
อะไรนะคะ
เส้นได้ปะ
เส้นเอาเส้นได้ค่ะ สำหรับพี่บ่าวไทโซ่เส้นได้
เออ โอ้คนเดียวเหรอโอ้นี่แม่ค้าแม่น้องเอิง
นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นส้มตำ
อันนี้แหละที่มีลูกสาวมีบ้านงามๆคนนี้แหละนะครับผม
บุญนุนในเด้อไปเลย
เออ แตงคือยังแตงเต็มเลยนี่ จะบ้านนี่ ฮะนี่ฮะ สาวเต็มโม่เลย
25
25นี่ โอ้โห
อ๋อ
ไม่ค้าบนนี้ครับนี่
เบอร์ไม่ป้อยูทูบเบอร์
พริกถุงกี่บาทนี่
ถุงละ80ค่ะพี่ค่ะ
80
จ้า
บ่มีลาวมีเลยเนาะ
บ่ค่ะ
ปาโต กล้วยเลย
กล้วย20 บาทค่ะ
3 บาทนี่เด้อันนี้ผมกินนี่นี่แต่บ่มีเงินนี่นี่
จ้า ตัวดิน 40 บาทค่ะโลหนึ่งงามงามค่ะ
มีตัวเกเนาะเกบ่เกโชว์ไหมครับปอด
นี่เลยค่ะงามงามเห็นไหมค่ะ
สีม่วงเนาะ
สีแดง
ม่วงไม่ม่วงบ่ เดี๋ยว พอเงินออกก่อนค่อยซื้อเด้อเอาไว้เด้ออีก4 มื้อ เด้อ
จ้าจ้า
ให้มีได้4 มื้อเลย
จ้า
เออเอา นะครับเบิ่ง แวะเบิ่งร้านข้างทางมันนี่ครับผม อันนี้พ่อเกือบ
มาลองก็สมมติบอก
เอาไว้ดึงเฮ้ยเด้อ <laughs> นี่นะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเพิ่นอยู่ข้างทางนะครับผมนี่หน้าผมอยู่ใกล้ครับหน้าอยู่ใกล้นี่นะครับผม อันนี้ก็ไอ้หกนี่เจ้าของเฮือนครับนี่ อันนี้บ้านผมเฮ็ดเองกับมือครับนี่บ้านหลังนี้นะครับผม FC นะโชว์ก่อนโชว์ฝีมือก่อน
บ้านอาจารย์
บ้านอาจารย์ อันนี้คือเฮ็ดหลังแรกครับเฮ็ดหลังแรกเลยนี่หลังนี้นะครับผม
ตอนนี้เฮ็ดหลายหลังแล้ว
ตอนนี้คือกะพอบ้ามือแล้วมือบ้ามือแล้วนะครับผม <laughs> เออนะครับอันนี้ยายเนง โอ้ยเลี้ยงพร้อมโอ้ยกระดูกโอ้ตายแล้ว เอามาโทรวะ
ป้อแล้วแม่ห้อมที่บอกป้อเด้อ
มาแล้วมาคือรถบัสเด้อ นี่เปิดกำลังขยายสาขานะ FC นะ อันนี้คือสร้างเบิ้ล
สาขาสามนี่ไหน
เส้นนี้กับเส้น กุสุมานทาวเทนนะครับผมนี่เส้นนี้ก็ไป นครพนมได้นะครับออกทาวเทนออกลาวได้นะครับผมเส้นนี้นะครับ ถั่วดินกิโลละ40 บาทโอ้อยากกินถั่วดินนะครับผม FC กิโลละ40 บาท มีหน่วยเก๋ๆนะครับผมคัก สดอันถั่วดินสด FC นะนี่นะครับผม แกทุกลูกจับมือหัวแกทุกลูกนะครับผม FC นะ อันนี้80 บาทพริกสดๆพริกแห้งสดๆ นะเบิ้งขยายสาขา
หมดร้านนู้นนะเฮีย
เดี๋ยวเส้น กุสุมาทาวเทนแวะกินได้นะครับผมแซ่บๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเบอร์หม้อ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นหน่อยแต่ว่าไปตำ <laughs> อิ่มเท่านี้
เอ็ม
อิ่มบอกอิ่มเนาะเอาอิ่มอิ่มนะครับผม
ล้นจนเหลือ
โอ้
เติมเรื่อย
ยังนี่
เติมไหม
หันไปข้างนอกหันไปข้างนอกข้างหน้าข้างหลังนี่
ข้างหน้า
ข้างหน้าโอเคเอาเดี๋ยว
เสาหลัก
เอา หมุนหมุนหมุนจ้างหมุนก่อนหมุนก่อนหมุน
หมุน
หมุนหมุนหมุนเออนี่เอาถม
โอเค เออล่ะ
เออเอาเสาเดียวบ่ เอาขยายเงาเอาใส่นี่เอาใส่
พุ่นสี่เสา
โอ้นี่บ่
ต่อออกไป
โอเคเอา เดี๋ยวนะครับผมก็ ตลาดนี้เป็นตลาดข้างทางนะครับผมเปิดได้บุกี่เดือนนี่ครับประมาณเดือนกว่าๆเนาะเดือนกว่าๆนะครับผม นี่ขยายสาขาไปเรื่อยครับโดยช่างเตืองเพิ่นเฮ็ดต่อเติม
คุณไอจะไปสร้างเครื่องนี่
เออ เออนะเบิ่งอ่ะขายดีครับผม มือหนึ่งได้กำไรเป็นพันสองพันอะไรสินะ
วิศวะได้
เออ
อะไรไปจ้างตาดงระเบิดสร้างเตือง
เอา นี่ลูกค้าเป็นมาเลยครับผมขออนุญาตใส่ภาพเด้อเด้อขออนุญาตเด้อรีบเด้อ หน่วยจะบาทอ่ะ
หน่วยละเศร้าจ้ะ
ป๋อถึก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 
จ้า ถึก 9 บาท
ถึกคักถึกแน่ซื้อมาปีใหญ่เลย
จ้า
ขอบคุณครับมื้อหลังมาใหม่ครับเออมื้อหลังมาใหม่นะครับผม โอ้เส้นนี้นะครับผม สมัยก่อนผมเป็นนิดหน่อยเป็นดินแดงครับนี่เส้นดินแดงเส้นนี้นะครับ สมัยนี้พัฒนาเร็วมากนะครับผมนี่ก็เบิ่ง เส้นทางสวยงามนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเฮ็ดงานซอยสร้างไปก่อนเพื่อผมจะมีติ๊บเติบให้ นะ
ก๋วยเตี๋ยวฟรี
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวฟรี
เอาคุณลุงคุณลุงคุณลุง มาโทรมาพอทบสั่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยได้ยกอีกบ่
เดี๋ยวนะ
คุณลุมลุมลุมนี้รอเลย
เน่งเน่ง
บ่ตรงเลยลุมเลยลุม
บ่ตรงบ่ตรง เอา
อ่ะเราจะมาไหน
ไปทางนี้ทางนี้
เอ้ยบ่บ่มือนี่ เออนี่แหละนี่แหละ เออ
นะ
เอออย่าคุดไกลนะเออนั่นแหละ เออ
เสายาวอยู่แล้วเสา
นะเอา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  เออเอาให้ไปเงาฮะ เดี๋ยวนะตามบนถนนบนถนนพุ่นนะ
ไปเลยมาเกี่ยวเลยเดินรถจอดอยู่
เอาเหรอเอา
ให้เอา
เอาพอเอานี่งามเลย งามเลยนะยงไรนะ ตีลังกาลูกค้าตีลังกาดิบ่
ตรงเลยหัวหน้า
ตรงตรงนะ นี่มาเสมอนี่ให้บ่เสมอหน้านี่ บนถนนนี่ เออ
อ๋อไปตามถนน
เออนั่นแหละ
โอเค
จะไปไกลแล้วคุณนี่พ่อนี่อยู่ดินเนี่ยดินขบทมนี่นะสร้าง
ฮะ
ดินทมเนี่ยหรือเฟื่อเนี่ยที่เขายื่นปีกปีกออกไป
ออกแบบขนาดแล้วพอดีแล้วไม่
ปีกมันเด้
เพื่อปีกข้างละ70
พอดีแวะซอย3ก่อนนี่ครับ หน้าพี่บ้าวว่านี่ทัดจะนี่ไปล่างนี่ไปนะผม ถือว่า อนาคตอาจรุ่งครับทีนี้รุ่งอนาคตรุ่งแน่นอน
กาแฟ
เออโอ้โอ้นี่ค่าแรง กาแฟเอาเก็บก่อน
โอ้ ของกลางเลย นำกันเลย
เออโอ้ลูกค้าอะไรมาอะไรมาครับผม FC นะ ไม่น่าเชื่อว่าเปิดร้านเมื่อกี่วัน เอา
แบบนี้
โอเคครับคลิปนี้ก็วันนี้ก่อนครับผม FC นะ ไปเบิ่งตลาดมีอย่างขายเนี่ยของที่ถึกนะครับผมสวัสดีครับ